หลังจากเจ็ดปีครึ่งที่กองกำลังนานาชาตินำโดยสหรัฐบุกเข้าไปอิรัก วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเส้นตายครับประกาศโดยประธานาธิบดีบารักโอบามาว่าจะต้องสิ้นสุดการสงคราม หมายความว่าสหรัฐเองนั้นจะไม่อยู่ทำสงครามในอิรักจะสอนให้ทหารอิรักเองนั้นปกป้องตนเอง และ สัญญาณของการสิ้นสุดการรบของสหรัฐในอิรักนั้นก็คือการถอนตัวของกองพลน้อย ที่ชื่อกองพลน้อย Stryker Stryker แปลว่าบุกลุย และนี่คือหน่วยรถหุ้มเกราะ Stryker สามร้อยหกสิบคัน กองพลน้อย Stryker ที่สี่ของกรมทหารราบที่สองรวมทั้งขบวนรถบรรทุกสิ่งของอีกจำนวนมากเนี่ยเคลื่อนออกจากอิรักอย่างเป็นระบบข้ามพรมแดนเข้าไปในคูเวต ซึ่ง ทำก่อนที่เส้นตายโอบามาขีดเอาไว้สามสิบเอ็ดสิงหาสองสัปดาห์เอ๊ะแน่ใจหรือครับว่าสหรัฐเนี่ยจะถอยไปจริงๆและแน่ใจหรือว่าทหารอิรักนั้นจะสามารถดูแลตัวเองได้
หลายคนก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะแม้ว่าประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐเนี่ยจะประกาศถอนทหารโดยเฉพาะหน่วยรบของสหรัฐเนี่ยออกไปนะคะ แต่ก็มีความกังวลค่ะว่าความรุนแรงในอิรักนั้น บางครั้งก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มมากขึ้นอีกเช่นเดียวกันสำหรับจำนวนของทหารสหรัฐในอิรักตอนนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน นายด้วยกันค่ะ แต่ว่าหลังจาก สามสิบเอ็ด สิงหาคมกองกำลังของทหารสหรัฐในอิรักจะเหลือเพียง ห้าหมื่น คนเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นวันเส้นตายค่ะที่สหรัฐนั้นประกาศจะยุติปฏิบัติการรบในอิรัก ที่เหลืออยู่จริงๆเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นคล้ายๆครูฝึกค่ะ ที่จะฝึกความรู้ทางด้านทหารความชำนาญต่างๆ ให้กับกองทัพของอิรักได้ดูแลตัวเองค่ะและก่อนที่จะถอนอย่างเป็นระบบจริงๆในปีหน้าตามเส้นตายที่ประธานาธิบดีโอบามาได้ประกาศเอาไว้
ครับ
ซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
อืม
บอกว่าไปประกาศแบบนี้เนี่ยชัดเจนเกินไปก็ทำให้ข้าศึกก็บอกว่าตอนนี้เราก็ผ่อนกำลังไปก่อนดีไหม รอให้สหรัฐถอนทหารออกไป เราค่อยลงมือจัดการก่อเหตุก่อการร้ายในอิรักให้มันรุนแรงอีกครั้งหนึ่งคล้ายๆกับสถานการณ์ในอัฟกานิสถานค่ะ
อืม
ที่พอประกาศเส้นตายของการถอนทหารปุ๊บเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก อย่างสวจอห์นแมคเคนเองก็วิพากษ์วิจารณ์บอกว่าคุณไปให้ศัตรูรู้ว่าเราจะถอนกำลังออกจากอัฟกานิสถานวันไหนเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอย่างมาก
อืม แต่โอบามาก็อ้างได้ครับว่าประชาชนคนอเมริกันรวมทั้งนักวิจารณ์เรื่องสงครามอิรักเนี่ยต้องการความชัดเจนต้องการรู้ว่าเราจะยุติบทบาทเมื่อไรอย่างไร ฉะนั้นตอนที่หาเสียงผมก็ต้องบอกว่าผมจะต้องจบสิ้นการปฏิบัติการทางทหารของทหารสหรัฐในอิรักวันนั้นวันนี้พอผมบอกไปอ่ะไม่พอใจอีกหาว่าศัตรูรู้อีก แต่แน่นอนครับทุกคนก็รู้ว่าถ้าประกาศอย่างนั้นก็เป็นแนวทางการเมืองเท่านั้น เพราะไม่มีใครรับรองได้ครับว่าทหารอิรักเองนั้นจะสามารถปกป้องดูแลตัวเองได้อย่างไร แต่ว่าสหรัฐก็อยู่ในฐานะลำบาก ไม่ประกาศถอนก็หาว่าเป็นตัวการที่ทำให้เกิดความรุนแรงในอิรัก ครั้นประกาศถอนก็จะกลายเป็นว่าไปทิ้งเพื่อนทำให้สงครามอิรักนั้นจะต้องยืดเยื้อเพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในอิรักนั้นไม่มีใครมีความมั่นใจเท่าไหร่นัก แต่ดูเหมือนว่าบารักโอบามาไม่มีทางเลือกเท่าไหร่ครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
คะแนนนิยมในบ้านเนี่ยย่ำแย่ขนาดนี้เหตุหนึ่งก็คือสงครามอิรักด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะมีส่วนอย่างมากนะคะส่วนหนึ่งค่ะแต่ที่มีส่วนมากกว่านั้นเนี่ยแน่นอนปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของปากท้องที่ทำให้คะแนนนิยมของโอบามาลดต่ำลงนะคะผลสำรวจล่าสุดของคุณsuthichai yoon โดย เอ พี เขาบอกว่ามีประชาชนชาวอเมริกันเพียงแค่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่พอใจการบริหารของโอบามาทางด้านเศรษฐกิจนะคะเพราะฉะนั้นโอบามาจะต้องเร่งปรับปรุงในเรื่องนี้ค่ะคือไม่ถึงครึ่งแล้วที่พอใจการบริหารของเขาในเรื่องของการทำให้สหรัฐนั้นฟื้นฟูจากวิกฤตเศรษฐกิจอย่างมีเสถียรภาพค่ะ